ข่าวด่วนครับทุกคน ขยี้ตาแป๊บนะครับ ล่าสุดทางด้านแอดมินไมล์ได้โพสต์รูปสวมชุดว่ายน้ำนั่งอยู่ริมสระว่ายน้ำนั่นเองครับบอสโจนะครับถึงขั้นทนไม่ไหวครับ ได้ออกมาแชร์รูปลูกสาวนะครับแอดมินไมล์ซึ่งวันนี้แบบว่าโอ้โห ได้ยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดคอมเมนต์เพียบเลยนะครับ โดยแอดมินไมล์นะครับได้โพสต์รูปสวมชุดว่ายน้ำสีแดงนะครับ แล้วก็โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่าเอาบอแฟนสิเป็นไห่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านบอสโจก็ได้มาแชร์รูปของลูกสาวต่อนะ บอกว่าเย็นๆไว้ลูกสาวนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้เนาะก็กลายเป็นกระแสกันเลยก็ว่าได้ครับกับแอดมินไมล์แอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อุ้มอิมก็ได้มีการเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับ บางคนก็ไปคอมเมนต์บอกน่ารักจัง เอาบอแฟนสิเป็นไฮนะครับ ก็เหมือนว่าไปตอบโต้กับแอดมินไมล์นะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วก็อยู่บนสระว่ายน้ำนะทุกคน ซึ่งอุ้มอิมมองว่าเป็นคือถูกกาลเทศะถ้าถ่ายรูปแบบนี้นะครับ ถ้าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วไม่ได้อยู่แถวแถวทะเลหรือว่าไม่ได้อยู่ในสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ว่าไปอีกไปอย่างหนึ่งเนาะแต่อันเนี้ยได้รับคำชมจาก FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ตั้งแต่แอดมินไมล์เนี่ยโอ้โหเป็นนางเอก MV ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะครับ ก็เรียกได้ว่านะ ดีกรีความฮอตเนี่ยก็เริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือไปกดติดตามแบบ เยอะมากๆ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ก่อนที่น้องแอดมินไมล์เนี่ยจะก้าวเข้ามาเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เราเห็นแบบเวลาโพสต์รูปใช่ไหมครับ ยอดไลค์ก็จะเป็นหลักร้อย ตอนนี้ก็เริ่มขยับเขยื้อนนะครับ มาเป็นหลักพัน หลักหมื่นนะครับ เรื่อยๆกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าใครที่มาอยู่กับ สมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่ามาอยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องยอมรับไว้เลยกับกระแสเนาะทุกคนกับกระแสความดังต่างๆ และณที่นี้วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าแอดมินไมล์เนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับไม่ว่าแอดมินไมล์จะไลฟ์สด ไม่ว่าแอดมินไมล์จะทำอะไรนะครับ ตอนนี้แฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจ แล้วก็เข้าไปเรียกได้ว่าบางทีก็อาจจะแบบมีติบ้าง ก็เพื่อก่อให้แบบมันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแอดมินสาวน้อยต้องบอกว่าน่ารักอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับได้เห็นรูปแบบสดใสสดชื่นบ้างเนาะทุกคนปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นแอดมินแบบว่าแต่งตัวเรียบร้อย ใส่ชุด เรียบร้อยรัดกุมอะไรแบบนี้นะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสบายๆเนาะวันหยุดนะครับ ก็ได้เห็นมุมเซ็กซี่เซ็กซี่ของแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้าง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า นะ ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นานแล้วก็เจริญหูเจริญตาใช่ไหมทุกคนเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เลยเอารูปของแอดมินมายเนี่ยมาฝากทุกคนเพื่อนะครับเพื่อแฟนคลับ FC บางคนเนี่ยไม่ได้ติดตามแอดมินมายนะครับวันนี้ก็เลยเอารูปสวยๆนะครับ จนบอสโจเนี่ยทนไม่ไหวเลยนะได้ออกมาแชร์เลยนะบอกว่าใจเย็นๆลูกสาวนะครับนะจากที่น้องแอดมินมายเนี่ยได้แสดง MV ของ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาส์แม่นน้องนะครับก็ต้องบอกว่าพิสูจน์ความสามารถของน้องได้เป็นอย่างดีเลยเนาะกับบทบาทการเป็นเจ้าสาวในครั้งนั้นนะครับแล้วน้องเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์นะว่าใน MV เนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จเรื่องความรักแต่ชีวิตจริงเนี่ยไม่เคยประสบความสำเร็จเลย นะถือว่าตอนนี้ก็กำลังให้โอกาสหนุ่มๆนะใครที่กำลังแบบว่าอยากจะจีบแอดมินมายเนี่ยเชื่อว่าแอดมินมายก็น่าจะเปิดรับหมดนะครับเนาะซึ่งไปอ่านคอมเมนต์แล้วเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์จีบเยอะมากเลยนะจีบแอดมินมายนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่า นะเป็นคนสวยนะครับเป็นคนสวยแล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับและทักษะการพูดตอนนี้แอดมินมายเราเริ่มเห็นว่านะครับพูดเก่งขึ้นเวลาไลฟ์สด ในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้ก็คือโอ้โหนะน่ารักมากนะครับแฟนคลับคือไปกดไลค์แบบรัวๆมากแล้วก็บางคนก็ส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสนะว่าโอ้โหแอดมินมายนี่ใช่แอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหมก็เลยบอกว่าใช่นะครับเนาะแล้วก็มีมุมแบบส่วนตัวส่วนตัวบ้างซึ่งอิ่มมองว่าเป็นรูปที่น่ารักน่ารักนะครับเนาะเป็นสวมชุดว่ายน้ำแต่ไม่ได้แบบถึงขั้นว่าโป๊มากแล้วเขาก็อยู่ริมสระว่ายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกที่จะใส่ชุดว่ายน้ำ นะครับนะสำหรับแอดมินมายก็เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันคือตั้งแต่แรกเลยเนี่ยที่บอสโจเนี่ยได้มีการวิดีโอคอลหาแอดมินมายนะทุกคนตั้งแต่วันแรกที่มาสมัครกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับก็ ทำเอาถูกอกถูกใจ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับด้วยความสวยด้วยความที่แบบว่าพูดเก่งแล้วก็ทำคลิปได้ถ่ายคอนเทนต์เป็นนะครับทำปกวิดีโอได้แล้วก็สืบทราบมาว่าจบนาฏศิลป์มาด้วยนี่เขาก็จะเก่งในเรื่องของการแสดงร้องเพลงได้คือครบอะครับทุกคนครบบางคนบอกว่าอยากให้มีรับเชิญด้วยใช่ไหมรับเชิญแอดมินมายบนเวทีเคยมีนะเคยมีน้องเนี่ยขึ้นไป check sound บนเวทีด้วยก็ถือว่าตอนนั้นก็คือได้รับกระแสความนิยมแบบเพิ่มขึ้นเลยสำหรับแอดมินมายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือมีแฟนคลับ FC เข้าไปติดตามค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เร็วมากๆนะครับแล้วก็เร็วมากๆเลย นะครับก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยแล้วกันคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องเหมือนกับว่าออกมาโพสต์ตัดพ้อนะครับเกี่ยวกับโดนวิพากษ์วิจารณ์อะไรอันนี้เราไม่รู้เกี่ยวกับเหมือนกับวิจารณ์ในเรื่องต่างๆแล้วก็แอดมินมายก็บอกว่าความอดทนของเราเนี่ยก็คือมีขีดจำกัดเนาะของคนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับก็มีครั้งนั้นแหละที่เห็นแอดมินมายได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับ เรื่อง น่าจะเป็นเรื่องงานนะมีมองว่าน่าจะเป็นเรื่องงานนะครับ นะในส่วนของวันนี้ก็เอารูปสวยๆมาฝากทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกว่า ฮอตตั้งแต่ยังไม่เข้ามาอยู่ใต้ชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับฮอตตั้งแต่แบบทุกคนก็บอกว่าบอสโจรับเลยรับเลยแอดมินคนนี้เอาเลยเอาเลยนะแอดมินสาวน้อยคือแบบเชียร์สุดฤทธิ์นะครับพอเข้ามาอยู่แล้วก็โอเคนะครับก็เข้ากับทุกคนได้ใช่ไหมครับแล้วก็มุมกล้องอะไรต่างๆเวลาไลฟ์สดเนี่ยเราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่ง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับและส่วนใหญ่ FC สาวน้อยก็คือไปแซวแอดมินส่วนมากนะครับนะ <laughs> ไปแซวแอดมินนะครับและในส่วนของทางแม่เต๋าก็จะเป็นถ่ายที่บ้านน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะเพราะว่าแม่เต๋าเนี่ยก็คือเป็น FC น้องอุ๋งอิงอยู่แล้วนะครับก็คือสนิทกันอยู่แล้วค่อนข้างที่จะเป็นแม่ฮักเนาะ ก็เลยได้ไปอยู่ที่บ้านน้องแล้วก็เป็นบ้านหนองคูด้วยเป็นคนบ้านหนองคูด้วยใช่ไหมครับสำหรับแอดมินแม่เต๋า นะครับก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับแม่เต๋าเนาะแต่เมื่อคืนนี้ก็คือแต่งหญิงด้วยเมื่อวานนี้โดนอุ๋งอิงจับแต่งหญิงนะครับน่ารักมากก็แตกต่าง character กันไปนะอิมมองว่า แอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเอามาหลายๆ character แบบนี้ก็ดูน่ารักดีอย่างแม่เต๋าเนี่ยก็ดูแบบ อาจจะแบบช้าๆนิดนึงแต่ว่าฟังแล้วรู้สึกแบบ สบายหูนะครับเนาะแต่ส่วนแอดมินไมค์ก็จะเป็นคนเร็วๆนิดนึงนะครับเร็วๆแล้วก็พูดชัดถ้อยชัดคำนะครับแล้วก็อีกแอดมินคนหนึ่งใครอ่ะน้องแป้งโกะนะครับอันนั้นก็คือจะแบบพูดแบบ อันนั้นก็ชัดถ้อยชัดคำเช่นเดียวกันนะครับนะก็ถือว่าบอสโจเลือกไม่ผิดคนนะที่มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับแอดมินตอนนี้เหมือนกับว่าได้แอดมินเพิ่มมาใหม่แล้วนั่นคือน้องกรดใช่ไหมครับทุกคนเป็นหมอลำด้วยเป็นแอดมินด้วยนะถือได้ว่าควบคู่นะครับ บอสโจก็คงจะเห็นแววอะไรต่างๆในการทำคอนเทนต์หรือว่าในการ ทำพูดคุยอะไรแบบนี้กับ FC ตอบโต้กับ FC อะไรแบบนี้นะครับเนาะก็แต่ละคนก็คือต่าง character กันไปนั่นเองนะครับโอเคนะครับทุกคนก่อนจะไปคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยคนละหนึ่งคอมเมนต์แอดมินไมค์สวยไหมคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ